สวัสดีครับ อยู่กับช่องไทกาฬสินธุ์ เจ โอ ทู Official นะครับ วันนี้เรามาตามที่เราสัญญาไว้นะครับ เราจะมาที่อุทยานธรรมธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผม ไปกันครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ นี่ที่น้องอิงกับบอสโจมานะครับ นี่เราจะไปสักการะหลวงปู่นะครับ เข้าทางไหนอะทางนี้ นี่ถึงแล้วครับ วิ่งข้ามเข้าไปวัดไม่ด้วย ดูนะครับผู้คน วันนี้หลวงปู่ไม่อยู่คนเลยไม่เยอะนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนครับ นี่องค์หลวงปู่นะครับ ใครอยากขอพรขออะไรขอได้เลยนะครับผม นี่เราก็ต้องมาบูชาดอกไม้ก่อนนะครับ ตามกำลังศรัทธาสาธุเอาผิดแบงค์แบงค์โอ้โหหรือเปล่าสีขาวนี่พาพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ขอพรนะครับเดี๋ยวผมไหว้ก่อนนะครับ อ่านะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ดูบรรยากาศครับ ข้างหลัง รูปปั้นหลวงปู่ กำลังจะสร้างอีกครับเนี่ย ทุ่งนา มีควายด้วย <laughs> ไปกันครับ องค์ใหญ่มากเลยครับผมผมบอกเลย พาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาขอพรแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมช่องไทยกาฬสินธุ์ เจ โอ ทู Official ครับผม เนี่ย ลำตัวพญานาค ฝั่งนี้ก็จะเป็นฐาน มืดหน่อยครับย้อนแสง ไปกันต่อ แสง ดูคนครับ บรรยากาศร่มรื่นครับเชิญชวนเข้ามาเที่ยวด้วยกันได้นะครับ ปู่ศิลาสิริจันโท มุมนี้ย้อนแสง ครับเราใส่รองเท้าก่อน เดินลงมานะครับจะเจอช้าง แล้วก็พญานาค มุมนี้สวยมากเลยครับ ผู้คนมากมาย แต่วันนี้ไม่ค่อยมีคน หลวงปู่ไม่อยู่ สำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องไทกาฬสินธุ์ เจ โอ ทู Official ครับ สวัสดีครับคลิปนี้